สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบแนวทางการเล่น Yena ใน rank ระดับสูง ห้ามพลาดเลยนะ รวมถึงมีเทคนิคการออกของระหว่างล็อกชิลกับดาบใหม่หรือว่าเราควรออกรองเท้าเกาะหรือว่ารองเท้าซีซีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะ ว่าเรามีเหตุผลยังไงในการเลือกออกไอเทมนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ตัวกันก่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นแวนมาลอดอิกกี้ไอริแล้วก็ตูเลนนะครับเกมนี้ถ้าเราดูที่ฮีโร่เนี่ยเราเจอไอริแน่นอนนะถ้าเราจะเอาตัวที่มาสู้กับไอริเนี่ยก็จะเป็นฟอร์เรนโอเมนก็ได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะแต่เกมนี้เนี่ยถ้าเราดูที่ฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามจริงๆก็จะเป็นมาลอดแล้วก็ไอริตูเลนใช่ไหมถ้าเราจะเอาฟอร์เรนมาเนี่ยเกมนี้เราต้องดอกให้โดนไอริแล้วก็ตูเลนเนาะซึ่งมันค่อนข้างยากนะครับผมเกมนี้เราก็เลยไม่เอาฟอร์เรนมานะ และอีกเหตุผลสำคัญเลยก็คือฝั่งตรงข้ามมีมาลอดนะครับ ฟอร์เรนเนี่ยมันไม่ค่อยชอบมาลอดเนาะ เพราะว่ามันเป็น true damage นะครับ มันโดนปาดแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับผม เกมนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอา Yena มาเล่นกับไอริเนาะ ในความคิดผมก็คือเราจะเล่นต้นเกมให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ late นะครับ แล้วก็ถ้ามันยื้อถึง late เนาะเราก็ยังมีไวโอเลตหรือว่าจะเป็นยุ้ยคีล่านะครับ แล้วก็ซิปเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือไวโอนะ ใน late game เนี่ยมันยังประคองกันได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเล่น Yena เวลาเราชาร์จเนี่ยแล้วก็ซิปอมเนี่ยมันก็จะเป็น combo กันนะครับหรือว่าจะเป็นซิปพาร์กิ้งยัดนะโดยประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ draft ฮีโร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราคิดไหมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปผมขออนุญาตขายของสักครู่นะครับใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% add ไลน์ @MeloTopUp นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม อย่างแรกเนี่ยเวลาผมเล่น Yena นะครับผมใครที่ดูคลิปผมก็จะรู้อยู่แล้วผมจะอัพเป็น skill 2ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเอามาเคลียร์ creep ให้เลเวล2ก่อนเนาะพอเราเลเวล2ก่อนเนี่ยเราก็จะทำอะไรได้ เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามเนาะไม่ว่าจะเป็นการกดดันการเอามังกรนะครับส่วนการซื้อของเนี่ยชิ้นแรกเราก็จะออกเป็นรองเท้าก็ได้หรือว่าเป็นดาบก็ได้นะครับถ้าเราอยากกดดันแล้วก็มั่นใจในตัวเรา แล้วก็ออกมาเป็นดาบเนาะเพื่อที่จะได้กดดันเยอะๆนะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราออกมาเป็นรองเท้าก็ได้เนาะตอนนี้เราก็รอ creep ชนนะรอให้ creep ยืนติดกันนะครับถ้า creep ยืนติดกันเราใช้ skill 2มันจะได้โดนหลายตัวเนาะเราจะได้เคลียร์ creep เร็วๆนะครับ ผมก็พยายามเคลียร์ creep นะครับพอเราเลเวล2ก่อนเนี่ยเราก็จะเอามังกรนะแล้วเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่ไอรี off นะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกที่จะเป็นมาลอด off เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้เราก็พยายามจะเคลียร์มังกรนะแต่ จังหวะที่เราเคลียร์มังกรเนี่ยเราพลาดนะครับผมเราไม่ได้คำนวณ damage ไว้เนาะก็เลยทำให้จังหวะนี้เนี่ยเราโดนแย่งมังกรไปนะ ตอนนี้ก็รอเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับเรายังไปแท็กกลางไม่ได้เนาะ พยายามรอเคลียร์ก่อนนะครับแล้วก็ หาอะไรทำนะครับถ้าไม่มีอะไรทำก็อาจจะต้องรอป่ามาเติมนะครับ ตอนนี้เราก็เลเวล3ละนะ ป่าเราตี creep เล็กนะครับแล้วก็ไปแท็กได้นะแต่ต้องดูด้วยนะครับผมถ้าเราแท็ก creep นี้แล้วป่าไม่4เนี่ยเราไม่ควรแท็กนะครับแต่ถ้าป่า4เนี่ยเราก็อาจจะแท็กได้เนาะ ตอนนี้เราก็รอเอา มาลอดนะครับแต่มาลอดเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะใน rank 100 ดาวเนี่ยเขาก็รู้ timing การจบแล้วเนาะว่าป่าของแต่ละฝั่งเนี่ยจบไหนนะครับ ส่วนมากก็จะรู้กันนะครับผมยกเว้นป่าเนี่ยจะไม่ได้แท็กกลางเนาะก็อาจจะไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเลเวล4เนาะเราก็จะรอชิ่ง creep แล้วก็ตอดแล้วก็ combo นะครับแต่มาลอดเนี่ยปาดมานะทำให้เราต้องถอยก่อนเนาะ ระหว่างนี้เราก็ตอดเลือดไปนะครับ พอเราตอดเลือดแล้วจะเห็นว่ามังกรจะเกิดนะเราก็จะรีบไป เติมเพื่อนตรงมังกรนะครับจังหวะนี้เราเห็นมาลอดตามมานะเราก็กะจะดักนะครับแต่มาลอดเนี่ยเขาอ้อมเนาะเราก็เลยดักไม่ได้นะครับแล้วตรงเลนบนเนี่ยเราเห็นเพื่อนบวกกันแล้วนะเราก็เลยเคลียร์ creep กลางไปนะครับผมแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาโถมผมเนาะเขาดักตรง L ซ้ายนะครับจังหวะนี้เราไม่รู้นะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรง L ซ้ายเนาะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยบวกกันเยอะเนาะเราก็เลยไม่คิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ L ซ้ายกันเยอะนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าไอรีเนี่ยมา skill เดียวได้มังกรไปด้วยนะครับทำให้จังหวะนี้เนี่ยเราเสียหายกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น kill แล้วก็มังกรเนาะคือจังหวะนี้โคตรพลาดนะครับแล้วเลนบนเนี่ยเพื่อนเราก็แลกมาได้นะครับแต่ยังไงก็ไม่คุ้มนะครับเราเสียไป4คนแล้วก็ได้มา2คนนะครับแล้วก็เสียมังกรด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันต่อนะครับตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะเราก็มาตรงเลนนะครับผมเกมนี้เนี่ยเราจะออกเป็นรองเท้า CC นะเพราะว่ามาลอดไอริเนี่ยเป็น True Damage อยู่แล้วเราออกรองเท้าเกาะก็กันไม่ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยป่าเขาเป็นเวทนะครับแล้วก็เขามี mage ด้วยนะครับนี่ก็คือสาเหตุที่เราออกรองเท้า CC มาเนาะแต่ไอเทมชิ้นแรกของผมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเจาะเกาะเล็กนะครับเพราะว่าเราจะเอามาเล่นต้นเกมเนาะเราจะเอามาเดินต้นเกมนะครับแต่ก็เดินไม่ได้นะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่ามาลอดเนี่ยเหมือนจะเอียงไปตรงมังกรนะครับเราก็จะวิ่งไปลาดนะครับหรือว่าไปดักเนาะ แต่จะเห็นว่ามาลอดเนี่ยไม่ได้เอามังกรนะครับผมก็เลยต้องรีบวิ่งไปช่วยเพื่อนตี dark นะครับระหว่างที่เราวิ่งไปก็เกิด fight เนาะเราก็จะหาจังหวะเล่นนะครับค่อยๆเล่นเนาะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยลาด dark ได้นะเราก็เลยต้องออกมานะครับผมเพราะว่าถ้าเรา fight ต่อเนี่ย มันไม่มีประโยชน์แล้วเนาะ ตอนนี้ creep เลนเข้าแล้วนะครับผมแล้วก็เคลียร์ creep เลนก่อนนะพยายามกดดันมาลอดนะครับผม combo เล่นนะครับเห็นไหมเรา combo แป๊บเดียวนะครับผมยังไม่เต็มชุดเนาะมาลอดก็เหลือครึ่งหลอดแล้วถ้าเราได้ combo เต็มชุดเนี่ยก็มีสิทธิ์ตายได้นะครับ แล้วจังหวะนี้เนี่ยมาลอดเหลือเลือดประมาณ 70% เนาะเขาเก็บเลือดหลังป้อมนะครับเราก็จะมากดดันต่อเนาะแต่จะเห็นว่ามันลึกไปนะครับผมเราก็เลยจะมามังกรนะครับแต่ creep เลนมาก่อนนะเราก็เลยต้องมาเคลียร์ creep เลนนะครับ แล้วจะเห็นว่ามาลอดเนี่ยอยู่ตรงเลนขวานะแล้วก็กะจะมาดักมาลอดกับตูเลนต่อนะครับเราก็จะวิ่งมาหาพุ่มดักนะครับพุ่มนี้เนี่ยจะเป็นพุ่มที่ส่วนมากยีน่าเขาจะดักกันนะครับใน rank น้อยๆนี้ก็ดักง่ายนะแต่ rank สูงๆเนี่ยจะดักยากนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยตูเลนเหมือนจะรู้นะเพราะว่าเราหายไปนะครับตูเลนเลยลาก creep ไปอีกฝั่งหนึ่งนะพอเราเห็นว่าตูเลนเนี่ยเขาเหมือนจะรู้นะครับแล้วก็มารอเคลียร์กลางก่อนนะครับตอนนี้เราก็จะรอให้ตูเลนเนี่ย skill เนาะเราก็จะได้มา combo นะครับพอตูเลนเนี่ยไม่ยอม skill นะเราก็จะรีบเคลียร์เลยนะครับเพราะว่าเราต้องไปรับเลนล่างต่อนะครับตอนนี้เราก็จะรอเคลียร์ creep เนาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะตอดเลือดเรานะครับแล้วก็มาเคลียร์ในป้อมเนาะพอเราเคลียร์เสร็จเนี่ยจะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยยังไม่มีใครไปรับนะครับเราก็ต้องไปรับเนาะส่วนมากเนี่ย offlane ก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับกลางแล้วก็ล่างกลางแล้วก็ล่างนะครับผมหรือว่าจะเป็นกลางแล้วก็เลนตัวเองนะล่างนี่คือหมายถึงเลนตัวเองนะครับเลนที่เราได้รับมอบหมายนะครับก็จะอยู่2เลนนี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับในช่วงต้นเกมเนาะตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนจะมีไฟนะครับผมเราก็จะรีบไปเติมเนาะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเลนบนเนี่ย carry เราได้ป้อมแล้วนะครับพอ carry เราได้ป้อมบนแล้วเราก็จะทำการสลับเนาะเพื่อให้ carry เราเนี่ยมาป้อมล่างต่อนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าแวนเนี่ยเขาเคลียร์ creep บนอยู่นะแล้วจังหวะนี้เราแอบมุดมานะครับตอนนี้เราก็จะใช้ให้แวนเนี่ยตีป้อมก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไป combo นะครับแล้วแวนตีป้อมเนาะแล้วก็ combo แล้วก็เล่นไปนะครับแต่แวนเนี่ย flicker นะเราก็เลยต้องมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับแต่เราก็กันป้อมไม่ทันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็รอเคลียร์ creep ไปนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นกันตรงเลนล่างเนาะแล้วเลนกลางเนี่ยไม่มีใครรับนะครับเราก็เลยต้องรีบวิ่งไปรับนะก็เหมือนที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าเราต้องเล่นเลนตัวเองแล้วก็รับกลางนะครับคือป้อมกลางเนี่ยมันสำคัญมากนะถ้าเราเสียตรงป้อมกลางไปเนี่ยมันจะทำให้เกมเนี่ยเล่นยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้ป้อมข้างจะแตกไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เอาป้อมกลางก่อนแล้วจังหวะนี้เนี่ยแวนเนี่ยพยายามเคลียร์ creep ตรงเลนบนเนาะเราเห็นแล้วเราก็เลยแอบมานะครับ จังหวะนี้เราก็เดาๆไปนะครับผมแล้วก็รีบ combo นะครับช็อตนี้ก็ได้แวนไปนะครับก็ชุดเดียวแตกเนาะ patch นี้ยีน่าแรงมากเลยนะครับผมคือ patch นี้เนี่ยผมเล่นยีน่าเยอะมากนะเพราะว่ามัน buff มานะครับแล้วก็ตัวมันเนี่ยโหดมากนะครับสามารถสู้กับหลายๆตัวได้เนาะถึงแม้ late game มันจะสู้ไม่ได้นะครับแต่มันก็เอามายืนหรือเอามาล้วง Assassin Mage มันก็ล้วงได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย skill 2ของร่างแรกแล้วก็ร่าง2เนี่ยสามารถทำจังหวะได้และมันยังมี skill ใบอีกด้วยนะครับมันก็จะมี CC ที่น่ารำคาญอยู่นะ patch นี้เนี่ยผมเล่นยีน่าเยอะมากนะครับหลายคนที่ดูคลิปผมเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนมากแล้วจะเป็นคลิปยีน่านะเวลาเล่นตัวหลักนะครับเพราะว่าเวลาเล่นตัวหลักเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมจะเล่นยีน่าค่อนข้างเยอะเลยเนาะหลักๆเลยนะครับต้นเกมเล่นได้กลางเกมเล่นได้เนาะแล้ว late game เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ผมเลือกยีน่ามานั่นเองนะแล้วจังหวะนี้เนี่ยมาหลอดเคลียร์ creep นะครับเราก็จะรอดักนะแต่ มาลอดเนี่ย skill 2เช็คนะครับเขาเลยรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะเราก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์ creep ไปเลยนะครับตอนนี้เราก็จะเดินเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะมีจังหวะเล่นเนาะตอนนี้เราก็จะรับเลนบนแล้วก็รอเคลียร์กลางนะครับแล้วก็ถ้าเลนล่างบวกกันเนี่ยเราก็อาจจะไปเติมนะระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่กดเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรหรือว่าอยากให้ผมไปเล่น rank ไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมถ้าน่าสนใจเราก็จะเอามาเล่นให้ทุกคนดูเนาะตอนนี้เราไปเคลียร์กลางเสร็จแล้วก็โดนตอดแล้วก็รีเลือดปกตินะครับแล้วก็ตรง minimap เนี่ยเหมือนเพื่อนจะบวกกันอยู่นะเราก็จะหาจังหวะเล่นนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามพยายามจะกดดันมันนะเราก็จะมาหาเล่นนะครับแล้วจังหวะนี้เหมือนไอริจะมานะครับเราก็ combo ไปนะครับแล้วจังหวะนี้เราก็ได้ไอริไปเนาะจังหวะนี้ถ้าเราใบ้ช็อตสุดท้ายโดนตูเลนนะครับอาจจะได้ตูเลนอีกตัวหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ได้ไอริไปละแล้วก็เลือดเราไม่เต็มเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็กลับไปรีเลือดเลยเนาะระหว่างที่เรารีเลือดเราก็ดูตรง minimap นะครับผมว่าเราควรไปเลนไหนเนาะตอนนี้เนี่ยเลนล่างเนี่ยมีคนเคลียร์ละแล้วก็เลนบนเนี่ยก็ creep ค่อนข้างสูงนะครับ แต่เราไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วนะครับเคลียร์กลางก็จะแย่งฟาร์มกับเพื่อนนะเราก็เลือกที่จะมาเคลียร์บนเนาะเพราะว่า ถ้าเราดูจาก minimap เนี่ยผมว่าเลนบนเนี่ยอาจจะปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเลนที่เราได้รับมอบหมายด้วยนะครับแล้วตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนเพื่อนจะ fight กันอยู่นะครับผมแต่ไม่มี kill เนาะซิปก็เกือบตายนะครับแล้วก็มาลอดเนี่ยเหมือนจะช็อกมาแล้วแล้วจังหวะนี้เราเห็นมาลอดเดินมาแล้วนะเราก็เลยหาจังหวะดักนะครับ แล้วจังหวะนี้มาลอดมานะครับแล้วก็เล่น combo เราไปเนาะแล้วก็ combo ไปนะครับผม ช็อตนี้ก็ได้มาลอดไปนะครับพอได้มาลอดแล้วจะเห็นว่าไอริมาเติมนะครับแล้วก็ถอยออกมาก่อนเนาะ สาเหตุที่เราถอยเนี่ยเรากลัวตัวอื่นมาซ้อนไอริอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าคนเราเนี่ยเท่ากันเนาะฝั่งตรงข้ามก็4แล้วก็4นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเหมือนเพื่อนจะพยายามเอานะครับแต่ก็ ไม่สามารถเอาได้นะครับเราก็เลยต้องมามังกรก่อนนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าใน rank สูงๆเนี่ยเวลามีโอกาสเนี่ยทีมก็จะโฟกัส object กันเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือว่า dark เนาะแต่ใน rank น้อยๆเนี่ยจะยังไม่ค่อยให้ความสนใจนะครับเวลาว่างหรือว่าเวลาไม่มีอะไรทำเนี่ยเราก็เอา object นะหรือว่าจังหวะที่เราเอาได้เนี่ยเราก็ควรรีบเอานะครับ เพราะว่ามันจะเป็น buff นะครับทำให้ทีมเราเล่นง่ายเนาะ buff มังกรก็จะเป็นการตีแรง skill แรงนะครับผมแล้วก็ buff dark เนี่ยก็จะเป็นการดันเลนนะเราก็จะได้รวมตัว fight อีกเลนนึงแล้วก็ปล่อย dark อีกเลนนึงนะครับตอนนี้เราไปทำ wave บนสูงละแล้วก็จะกลับมารับ wave ล่างต่อนะครับ เราจะไม่สูงมากแล้วจังหวะนี้ L ขวาเหมือนเพื่อนจะโดนนะครับแล้วก็จะมารอซ้อนเนาะแต่ก็ ไม่ได้มี fight อะไรเพิ่มเติมนะครับจังหวะนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนเพื่อนจะพยายามเล่นนะครับเราก็จะหาจังหวะเล่นนะแล้วจังหวะนี้เราจะล้วง mage นะครับแต่ mage เนี่ยผลักเราก่อนเนาะเราก็เลยเข้าไม่ถึงตัวนะครับพอเข้าไม่ถึงตัวแล้วเราก็ดูตรง minimap นะครับจะเห็นว่า wave บนกับ wave ล่างเนี่ยค่อนข้างจะ กลางๆนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นมันม่วงเนาะเราก็เลยต้องรีบมาเคลียร์ก่อนนะครับ พอเรามาเคลียร์เสร็จจะเห็นว่ามาลอดเนี่ยขึ้นมาบนเนาะเราก็เลยต้องหาจังหวะดักอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้จะเห็นว่ามาลอดเนี่ยอยู่ตรง buff แดงของเขาเนาะแล้วจังหวะนี้ไอริมานะครับแล้วก็พยายามเล่นกับไอริก่อนนะครับแล้วก็เล่น combo ไปนะครับผมช็อตนี้ไอริก็ตายไปนะครับแล้วมาลอดช็อกนะแล้วเราก็โดนแวนไคฟรีนะทำให้จังหวะนี้เราก็ตายไปเลยนะครับแล้วผมก็ดูสาเหตุจากการตายนะถ้าเราดูจากสาเหตุจากการตายเนี่ยเราจะเห็นว่าเราโดน true damage เยอะมากเลยนะครับผมเกมนี้เนี่ยมันเป็นมาลอดกับไอริอย่างที่ผมบอกต้นเกมไปเนาะมันเป็น true damage นะครับเราเลยออกรองเท้าต้าน CC นะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นดาบใหม่นะครับผมดาบใหม่ก็คือดาบที่เป็นสีฟ้าๆนะครับผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับนั่นแหละนะเราจะเอามากันพวก true damage นะครับหลายคนยังสงสัยอยู่ว่าระหว่างล็อกชิลกับดาบใหม่เนี่ยเราควรออกอะไรนะครับผมหลักๆเลยถ้าเราเจอตัวที่เป็น true damage นะครับเราก็จะออกดาบใหม่นะครับแต่ถ้าเราเจอพวกกายภาพปกตินะครับผมเราก็จะออกเป็นล็อกชิลนะครับนี่ก็คือการออกของระหว่างดาบใหม่กับล็อกชิลนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมกันต่อนะครับตอนนี้เราก็มาเคลียร์เลนบนปกตินะครับ ตอนนี้เนี่ยเข้าช่วงนาทีที่ 11 แล้วเนาะก็ยังไม่ค่อยมีไฟนะครับจะเป็นจังหวะการเล่นมากกว่านะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเราพยายามจะมาดักนะแต่ผมรู้ว่าฝั่งตรงข้ามเห็นนะครับเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะแล้วก็ตรงเลนกลางเนี่ยเหมือนจะมีไฟนะครับเราก็เลยจะหาจังหวะเข้าหลังนะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยถอยมาก่อนเนาะผมก็เลยต้องเบี่ยงออกข้างมาก่อนนะตอนนี้จะเห็นว่าเกมเนี่ยทรงๆนะครับเราก็จะหาจังหวะดักกันเนาะถ้าทีมไหนฆ่าได้ก่อนก็จะได้เปรียบเนาะตอนนี้ผมก็จะพยายามมุดพุ่มนะครับเราก็จะหามุมมุดพุ่มไปแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นเรานะครับเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนเนาะแล้วตอนนี้จะเห็นว่า wave ล่างเนี่ยสูงเราก็จะไปดักนะแล้วตัวเลนมาเนาะเราก็ทำเป็นออกแล้วก็เข้าพุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วตัวเลนเดินมานะครับเราก็ combo ไปนะครับแล้วก็ flicker เอาตัวเลนไปนะครับผมช็อตนี้เพื่อนเราก็ได้ฆ่าตัวเลนไปนะจริงๆช็อตนี้เนี่ยผม flicker ไปเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่ด้วยความที่ผมอยาก kill เนาะเราก็เลย flicker ไปนะครับทำให้จังหวะนี้เราเสีย flicker ฟรีนะครับจริงๆช็อตนี้ไม่ควรใช้ flicker นะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่ามาลอดเนี่ยพยายามกันป้อมล่างอยู่นะครับผมแล้วก็ช็อคมาเนาะเพื่อกันป้อมนะครับแล้วก็เลือดเหลือนิดเดียวนะครับแล้วก็พยายามจะเล่นเนาะแต่โดนไอริขัดแต่ซิปเนี่ยอมเล่นนะครับแล้วก็เลยเข้าไปแล้วก็ได้ kill มาลอดนะครับแล้วจังหวะนี้ไอริ ulti มานะครับทำให้เราต้องกดดาบใหม่มาเนาะแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยไม่มีเลือดแล้วเราก็เลยต้องถอยก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเอกกี้ ulti มาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะจังหวะนี้ก็กลับบ้านไปรีเลือดปกติเลยนะครับระหว่างที่เรารีเลือดเนี่ยเราก็ดู minimap ไปนะครับว่าเราควรไปเลนไหนนะตอนนี้เนี่ยเลนบนเนี่ยสูงแล้วนะครับผมแล้วก็เวนเนี่ยเขาดัน creep ล่างมานะครับพอเราเห็นว่าเขาดัน creep ล่างมาเนี่ยเราก็จะไปรับ wave ล่างต่อนะแต่เพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะมี fight กันนะครับเราก็จะรีบวิ่งไปเติมนะครับ จังหวะนี้เลนล่างมีคนเคลียร์แล้วเราก็จะเบี่ยงมาดักตรง L ขวานะแต่เราเห็นอิกกี้นะครับเราก็พยายามจะเอาแต่อิกกี้ flick เราก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวได้เราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเราจะเอา dark เนาะเราก็มาช่วยเพื่อนตีแต่ไอริเนี่ยเหมือนจะพยายามมาป่วนนะครับเราก็เลยต้อง combo เล่นกับไอริหรือว่ากดดันไอริไปก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ตัวเลนมาเติมนะครับพอเราได้ dark แล้วเราก็กลับบ้านไปรีก่อนนะระหว่างที่เรารีก็ ดูการเอา dark ไปนะครับ เราจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ยอมปล่อย dark ง่ายนะ แล้วก็ทีมเราเนี่ยก็จะพยายามเอา dark นะครับ แล้วก็เรื่องการ fight เนี่ย มันก็จะไม่ค่อย fight กันสักเท่าไหร่นะครับผมใน rank สูงๆเนาะ มันก็จะเป็นการหาจังหวะแล้วก็เล่นกันนะครับ ใครพลาดไปก็อาจจะโดนลงโทษได้นะครับ แต่ถ้าเราไปดูใน rank น้อยๆเนี่ย มันจะ fight กันเยอะมากนะครับ นี่ก็คือความต่างเนาะ แล้วก็เรื่องการทำ wave ด้วยนะครับผมเราจะเน้นทำ wave แล้วก็บวกนะครับผมใน rank สูงๆนะ แต่ใน rank น้อยๆเนี่ยจะเน้นบวกก่อนแล้วก็ค่อยทำ wave นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของ rank แล้วก็การอ่านเกมนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราปล่อย dark ตรงเลนกลางเนาะแล้วก็เลนบนเนี่ย creep สูงละ แต่ตอนนี้เราอยู่ล่างนะครับ เราไปบนเนี่ยไม่ทันละเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยมีสิทธิ์ fight กันตรงกลางได้นะครับ เราก็เลยต้องรอซ้อนนะ ตอนนี้ wave ล่างที่เราทำมาก็ชนป้อมแล้วนะครับผมคีล่าเนี่ยไปตีป้อมอยู่เนาะเราก็เลยต้องรอซ้อนตรงกลางนะครับ จังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะบีบเล่นนะครับ พอเราเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามพยายามจะบีบเล่นนะเราก็พยายามวิ่งมากดดันนะครับ ตอนนี้เราก็รอ มังกรนะครับผมเข้าป้อมเนาะแล้วก็พยายามเอาป้อมกลางนะครับระหว่างนี้ก็ดูไปนะครับ ระหว่างนี้เราก็เห็นว่าตูเลนเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวเนาะเราก็จะ flicker แล้วก็ combo นะครับแต่ตูเลนเนี่ย skill 2ออกไปได้นะครับทำให้จังหวะนี้เราไม่ได้ตูเลนเนาะพอเราเห็นว่าตูเลนไม่มีเลือดแล้วนะครับผมเราก็จะพยายามหาจังหวะเล่นนะแต่จะเห็นว่ามาลอดเนี่ยช็อคเคลียร์ creep นะครับแล้วก็ทีมเราเนี่ยก็ไม่มีเลือดเหมือนกันนะครับเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะ จังหวะนี้ก็ warp กลับบ้านปกติเลยนะครับ Dark Slayer จะเกิดอีก 1 นาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ Dark Slayer จะเกิดเนี่ยเราควรไปทำ wave เลนตรงข้ามกับ Dark Slayer ก่อนนะเพื่อที่เราจะได้เล่นก่อนแล้วก็โซนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ดูตรง minimap ไปนะครับเลนล่างเราก็ค่อนข้างสูงอยู่นะแล้วก็เลนบนเนี่ยเรามีมันม่วงไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับผมเลนล่างเรา creep โคตรเยอะเลยนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่เลนล่าง2นะเราก็เลยสั่งบวกนะครับ พยายามจะเอาอิกกี้นะแต่ก็อิกกี้ flick นะครับแล้วก็เห็นแวนเล่นกับเพื่อนเราเราก็เลยโฟกัสแวนนะครับแล้วจังหวะนี้เราก็ได้ไอริกับแวนมานะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามตาย2ตัวนะครับผมเราก็จะดัน wave กลางมานะแต่ตัวเลนเนี่ยโผล่ตรงกลางนะครับเราเห็นว่าตัวเลนเนี่ยแหลมเราก็เลยเข้าไป combo นะครับแต่กลับเป็นเราที่แหลมเองนะทำให้จังหวะนี้เราตายไปนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนจะ fight กันต่อนะครับแล้วมาหลอดช็อคคีล่าพยายามจะล้วงตัวเลนนะครับแต่ตัวเลนเนี่ย skill 2ออกไปได้แล้วคีล่าเหยียบมาหลอดนะแล้วก็ซิปอมโดนตัวเลน ulti แล้วก็โดนมาหลอดปาดก็ทำให้จังหวะนี้เราตายไปนะครับผมแล้วก็ mage เนี่ยโดนตูเลนอีกนะครับแล้วก็ไบโอเนี่ย โดนตูเลนแล้วก็โดนอีกี้ ulti อีกทำให้จังหวะนี้เราตายไปถึง5ตัวนะครับผมจริงๆเนี่ยช็อตนี้เนี่ยผมไม่ควรเล่นตรงกลางนะครับเพราะว่าคนเราเยอะกว่าถึง2คนนะเราสามารถโซนแล้วก็เอา dark ได้นะครับแต่ผมเนี่ยไปฝืนเล่นนะครับทำให้จังหวะนี้เนี่ยเราตายไปนะครับระหว่างนี้เราก็รอดูความย่อยยับของป้อมก่อนเนาะตอนนี้เราจะเกิดอีกประมาณ5วินะครับน่าจะเสียแค่ป้อมนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็น่าจะกลับไปเอา Dark Slayer นะเพราะว่าผมเกิดละ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ปกติเลยนะครับผมพยายามกดดันให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสีย flick หรือว่าเสียอะไรนะแต่ก็ไม่ได้นะครับผม เราไม่อยากเข้าไปลึกมากนะครับเพราะว่าถ้าเราเสีย dark ไปแล้วไม่มีใครช่วยกันเนี่ยก็อาจจะ ทำให้เราพังกว่าเดิมเนาะตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายหมด map นะครับก็น่าจะอยู่ตรง dark เนาะเราก็อาจจะไปตะล่อมตะล่อมดูหน่อยนะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เอา dark ไปแล้วเราก็เลยต้องถอยมาก่อนนะครับแล้วก็ตัด buff ฟ้าไปเลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีโอกาสเอานะแล้วเมื่อกี้แวนเนี่ยโผล่เลนบนนะครับเราก็เลยจะพยายามมาดักแวนเนาะระหว่างนี้ก็รอดักนะครับแต่จะเห็นว่าแวนเนี่ยเขาก็ดันไม่สูงเนาะเราก็เลยต้องรีบเคลียร์ creep ไปนะครับถ้าเราเสีย dark อย่างนี้นะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือการดักให้ได้1ตัวนะโดยที่เราต้องไม่ตายนะครับแต่ถ้าเราดักไม่ได้เราก็ควรรอเคลียร์มันม่วงให้หมดก่อนนะครับหรือว่ารอให้ buff Dark Slayer ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหมดก่อนนะเราถึงจะบวกได้นะครับถ้าเราไปบวกตรงๆเนี่ยมันเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเขามี buff ที่เป็น True Damage นะครับทำให้โอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับระหว่างนี้เราก็จะรอเคลียร์แค่มันม่วงนะครับพยายาม safe safe นะโดยที่ไม่ตายนะครับถ้าตายโอกาสแพ้สูงมากนะครับจังหวะนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามโฟกัสมันม่วงอย่างเดียวนะครับเราจะไม่ค่อยโฟกัสคนสักเท่าไหร่นะครับยกเว้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะหลุดตำแหน่งมานะเราถึงจะโฟกัสคนนะครับตอนนี้ creep บนเนี่ยมี2ตัวนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ย creep มาถึงแล้วเราก็จะรีบเคลียร์เลยเนาะ แล้วอันนี้ก็เคลียร์ไปนะครับพอเราเคลียร์กลางเสร็จเราก็จะมารับล่างก่อนนะข้อดีของตอนนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ยอมทำ wave บนมานะครับทำให้เราสามารถไปเคลียร์มันม่วงได้นะไม่ว่าจะเป็นตรงกลางแล้วก็เลนล่างนะจะสังเกตว่ามันม่วงเนี่ยเข้าไม่พร้อมกันนะครับแล้วก็เลยเคลียร์ง่ายแต่ถ้ามันม่วงเข้าพร้อมกันเนี่ยเราเคลียร์ยากลำบากแน่นอนนะครับตอนนี้จะเห็นว่า wave ล่างเนี่ยของเราสูงแล้วเราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเราก็เลยพยายามจะมาเคลียร์ wave บนต่อนะครับแต่จะเห็นว่ามันม่วงเนี่ยยังเหลืออยู่นะตรงกลางกับล่างนะครับมันม่วง wave ใหม่กำลังจะมานะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอดเราเนาะพอเราไม่มีเลือดเราก็ต้องกลับบ้านไปรีให้เลือดเต็ม 100% ก่อนนะครับระหว่างที่เรารีเลือดเนี่ยเราก็ต้องรีให้เร็วที่สุดเนาะแล้วก็มารับ wave หรือว่ามาเปลี่ยนคนที่รีเลือดต่อนะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะเอานะครับแล้วมาหลอดช็อคมานะเราก็เลยต้อง ulti เพื่อการ CC แล้วก็ลำไปนะครับแล้วก็ชาร์จ skill 1กดดาบใหม่ flicker เล่นเอาตัวหลังก่อนนะครับแล้วก็ได้มาหลอดไปแล้วก็โดนตูเลน ulti นะครับทำให้เราตายไปแต่เรามีเกิดนะแล้วจังหวะที่ไอรีเข้ามานะครับเราออกไม่ได้เราก็เล่นไปเต็มที่เลยเนาะตอนนี้เราก็ได้แค่นั่งดูเพื่อนเล่นนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยฆ่าได้ไปถึง4ตัวนะแต่ถ้าเราดูใน minimap จะเห็นว่าอิกกี้เนี่ยโผล่เลนบนนะคีร่าก็เลยวิ่งขึ้นไปปิดนะครับแล้วจังหวะนี้คีร่าไล่ไปนะครับแล้วก็กระโดดเหยียบนะครับแล้วก็ได้ mage ไปนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ตาย5ตัวเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยเกมนี้เรามีซิปนะครับแล้วจังหวะนี้ไอรีก็พิมพ์คอวอมานะแล้วก็ซิปเนี่ยก็อม creep ไปนะครับผมแล้วก็กิ้ง ulti ไปเนาะถ้าเรามาดู Yena จากช็อตเมื่อกี้นะครับผมจะเห็นว่า Yena เนี่ย late game แรงมากนะครับผมแล้วก็ยืนให้เพื่อนได้นะแล้วก็ต้นเกมเนี่ยมันยังแรงนะครับผมสำหรับ patch นี้ Yena เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผม
ก็15 จะมีความสำคัญเหมือน patch ที่แล้วไหมสำคัญกว่า patch ที่แล้วครับก็15 patch นี้โอ้ยแม่งมีซิปว่ะก็15 patch นี้สำคัญกว่า patch ที่แล้วโหดกว่า patch ที่แล้วด้วยครับ ดูอย่างก็15 patch ที่แล้วคือตัวแรกอะเคลียร์ง่ายครับ ตัวที่2ก็มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ patch นี้แม่งมันม่วง3ทางอะเลือดเท่าไหร่ไม่รู้แต่ละตัว แล้วไหนจะ buff เกาะ buff damage อีก
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นยีน่าเนาะหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม